มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจงภาพบิ๊กป้อมหลังโดนจับผิดนั่งหลับในสภา พร้อมเผยสาเหตุที่แท้จริง จากที่โลกโซเชียลมีเดียได้เผยแพร่ภาพของพลเอกประวิตรระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมนั้น โดยพลเอกประวิตรส่ายหน้าก่อนระบุว่าโถเอ้ย ใครจะไปหลับเล่า ใครจะไปหลับ ผมก็นั่งของผมอย่างนั้นมาโดยตลอด ไม่หลับหรอก จากนั้นได้เดินขึ้นรถเดินทางกลับทันทีค่ะ ขณะที่พลโทพัชรศักดิ์ ปฏิรูปาทน ผู้ช่วยโฆษกประจำรองนายก ชี้แจงภาพที่ข่าวในสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าพลเอกประวิตรนั่งหลับขณะที่ประชุมสภาเมื่อวานนี้ โดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งพลเอกประวิตรกำลังก้มมองดูพื้นและเงยหน้าขึ้น โดยพลเอกประวิตรนั้นทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามวาระการประชุมด้วยดี เหมือนสมาชิกคนอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ